สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกรกฎาคม คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆสำหรับคนทำคลิปขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย ซึ่งเราย้ำว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากๆ และมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปการอ่านดวงเมื่ออ่านจบแต่ละหมวดหมู่แล้วจะเสริมด้วยการหยิบไพ่ยิปซีขึ้นมา เพื่อที่จะดูว่าไพ่เขาจะย้ำเตือนหรือว่าจะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพื่อเสริมความหมายให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนจนถึง สิบสี่ พฤษภาแต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่เมษอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวอังคารดาวประจำตัวตนของคุณก็ยังจรเป็นเกษตรกุมลัคน์คุณอยู่ เพราะฉะนั้นเมษตอนนี้อารมณ์คุณจะร้อนนะ อังคารเป็นเกษตรอยู่ในราศีธาตุไฟอารมณ์ร้อน เรียกว่าพร้อมบวกมาก แล้วมีราหูคู่ธาตุลมมาช่วยกระพืออีกเนี่ย คุณจะห้าวไม่กลัวใคร แต่ว่า ในด้านดีอังคารกับราหูทำให้คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังมีอะไรดีๆสำหรับชาวเมษแล้วพอวันที่ เจ็ด กรกฎาคมมฤตยูที่กุมลัคน์คุณมาอยู่ เจ็ด ปีแล้วนะ จะจรพ้นออกไปแล้ว ทำให้ความเครียดหรือว่าคุณจะรู้สึกว่าเมฆหมอกที่มันคุมชีวิตคุณมา เจ็ด ปีมันผ่านพ้นไป จากนี้ไปเมฆก็จะฟ้าเปิดนะ สิ่งดีๆจะเข้ามาตัวคุณจะโปร่งจะเบาขึ้น แต่ว่าไพ่ยิปซีเขายังเตือนคุณอยู่นะ เพราะว่าได้ไพ่ Page of Swords อันนี้เป็นเกี่ยวกับเด็กถือดาบ ดาบเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยดี ดาบหมายถึงปัญหาและอุปสรรค เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของเมษเนี่ยคุณยังมีความหงุดหงิดอยู่บ้างนะ มีความใจร้อนอย่างที่บอก รำคาญใจ ไม่ถูกใจอะไรไปหมดคุณที่รอคอยข่าวอะไรอยู่เนี่ยอาจจะได้รับข่าวที่ไม่ดีนัก เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้สติแล้วก็ใจเย็นๆนะ อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา ไม่งั้นเรื่องราวมันจะบานปลายใหญ่โตได้นะ เพราะฉะนั้นเมษเดี๋ยวคุณอดทนอีกนิดเดียวนะ ใจเย็นๆ ในเรื่องของการงาน เสาเจ้าเรือนการงานของคุณก็ยังจรเป็นเกษตรอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องการงานของชาวเมษยังแน่นอนมาก มีความมั่นคงเพียงแต่ตอนนี้เสาเขาพักองศา แต่ว่าเขายังพักอยู่ในบ้านของเขา งานของคุณอาจจะ drop บ้าง อาจจะล่าช้าไปบ้าง ไม่เป็นไปตามแผนงานที่คุณวางไว้ แต่ถึงที่สุดแล้วคุณยังประสบความสำเร็จได้อยู่ดี คุณมีโอกาสที่จะเดินทางไกลนะ อาจจะไปศึกษาดูงาน ไปอบรม ไปสัมมนายังต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าต่างประเทศ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวสหัชชะเกี่ยวกับข่าวการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆ ตอนนี้จรร่วมอยู่กับอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะ เป็นช่วงเวลาเหมาะมากๆที่เมษจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือคุณอาจจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ รวมถึงเพื่อนสังคมก็ยังสนับสนุนคุณอยู่ พุธหมายถึงการเจรจาติดต่อสื่อสาร พุธเป็นเจ้าเรือนอริด้วย เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีปัญหามีความยุ่งยากอยู่บ้างก็ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวพอวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ดาวพุธจรเข้าภพพันธุ การเจรจาติดต่อสื่อสารของคุณก็จะมีความราบรื่นมากขึ้น แล้วพอวันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะก็ตามมา ดาวคู่นี้ก็เป็นคู่มันสมองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะมีความฉลาดนะ มีไหวพริบดี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง แล้วคุณก็ยังมีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุน support คุณอยู่นะ ในด้านไพ่ยิปซีที่เกี่ยวข้องกับการงาน อันนี้คุณได้ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วยมันบ่งบอกถึงว่าคุณมีความคิดมากมาย โปรเจกต์เยอะ ปัญหาของคุณคือยังไม่ตัดสินใจ หรือคุณยังไม่ลงมือทำแบบจริงจัง เพราะฉะนั้น การตัดสินใจของคุณที่ว่ายังไม่ตัดสินใจ อาจจะเป็นที่คุณตัดสินใจไม่ได้ หรือยังมีปัญหายังมีความไม่ลงตัวต่างๆ เพราะฉะนั้นขอให้คุณใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ เมื่อคุณตัดสินใจได้แล้ว ลงมือทำอย่างจริงจังนะ และคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ ในเรื่องของการเงิน ตอนนี้ดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณก็จรเป็นเกษตรอยู่ในภพการเงิน เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินของชาวเมษยังไว้ใจได้นะ ยังมีความมั่นคง ยังมีความราบรื่น มีความคล่องตัวดีอยู่ วันที่เจ็ดกรกฎาคมดาวมฤตยูก็จรเข้ามา จรจะอยู่ในภพการเงินอีกเจ็ดปี มฤตยูเป็นดาวที่เดาใจเขาได้ยาก ศัพท์ครูก็ท่องกันมาก็คือภัยอาเพศทายมฤตยู แต่มฤตยูเขามีทั้งด้านดีและไม่ดี ด้านดีคือในเรื่องของ ทางไกล การวิจัย ไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆ แล้วมฤตยูเป็นดาวพลิกล็อก เพราะฉะนั้นถ้าใครที่พื้นฐานดวงเดิมคุณดี มฤตยูเข้าภพการเงินคุณมีโอกาสรวยแบบพลิกล็อกรวยแบบฟ้าผ่าได้เลยนะ เรียกว่าจับอะไรถูกคืนเดียวรวยอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ในมุมกลับกัน พอมฤตยูมาอยู่ในเรือนการเงิน คือฟลุกก็ฟลุกไปเลย แต่ถ้าไม่ฟลุกเนี่ย คุณต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายสักนิดหนึ่ง เพราะมันทำให้คุณมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก เรียกว่ากระเป๋าแบนแฟนทิ้งเลยนะตอนนี้ มีค่าใช้จ่ายมาก แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ระวังในเรื่องของหนี้สินด้วย กลางเดือนไปแล้ว คุณอาจจะต้องหมุนเงินมากขึ้น แต่ว่ายังมีข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามานะ โอกาสดีทางการเงินยังมีอยู่คุณอาจจะได้เงินจากครอบครัว มีโชคเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ ไพ่ยิปซีในเรื่องของการเงินได้ไพ่ The Death อันนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างแรงใบหนึ่งทีเดียว ย้ำในดาในราศีจักรเลยว่าคุณค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายเยอะ มีเรื่องเสียเงิน หรือว่าเงินคุณอาจจะหาย มีเรื่องเสียหายทางการเงิน เพราะฉะนั้นบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีนะเมษ หรืออย่างดีหน่อยคุณอาจจะลงทุน แต่ว่าการลงทุนของคุณมันต้องเป็นเงินจำนวนมากอะลงทุนไปแล้วมีความรู้สึกว่ากระเป๋าแบนเลยอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็ยังเป็นเรื่องดีที่คุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่าระวังในเรื่องของการลงทุนสักนิดนึงด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครจะลงทุนอะไรข้อมูล ครบถ้วนถูกต้องนะ หรือคุณอาจจะได้เงินจากความตายความสิ้นสุด ได้เงินมรดกเงินประกันต่างๆนะ เพราะไพ่ The Death เกี่ยวข้องกับการเงินคือได้เงินในเรื่องของความตายความสิ้นสุด ในเรื่องของความรัก ตอนนี้ดาวศุกร์ดาวคนรักคู่ครองของคุณจรอยู่ในภพการเงิน คุณที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะ คนรักอาจจะมีของขวัญมีของมีค่าเอามาฝากให้คุณชื่นใจ แล้วก็เป็นคู่คิดเป็นที่ปรึกษาอาจจะมีการเดินทางร่วมกัน ส่วนคนโสดคุณก็มีโอกาสได้เจอคนถูกใจ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่าเพื่อนแนะนำให้ก็ได้ หรือเจอกันในโลกออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆ ไพ่ยิปซีที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ไพ่ Queen of Cup Cup นี่เป็นเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกโดยตรงเลย แต่พอเป็น Queen เนี่ยเพราะฉะนั้นความรักของคุณมันอาจจะเรียบๆนิ่งๆ คุณที่มีความรักอยู่เนี่ยบางทีขาดการแสดงออกจากคู่ อาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจ ทางที่ดีเปิดอกคุยกันตรงๆ เพราะถ้าคุณเงียบบางทีคนรักคู่ครองของคุณก็อาจจะเดาไม่ถูกนะว่าคุณเป็นอะไรหรือคุณต้องการอะไร เพราะฉะนั้นเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะ ลดความเหนื่อยความเครียดระหว่างกันคุณเปิดอกคุยกันเลย ว่ามันเป็นยังไงความต้องการของคุณคืออะไรแล้วสามารถที่จะจูนหาจุดลงตัวตรงกลางได้ไหม อันนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดเลยนะ นี่คือภาพรวมของชาวเมษในเดือนกรกฎาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า